ตำบลหมู่บ้านนะครับถ้ามีข่าวสารก็ส่งถึงทีมงานของเรานะครับหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อ ไอ ดี ไลน์ ที วี สี่ศูนย์หก นะครับเราก็จะนำเสนอกันนะครับหรือว่าทีมงานของเราไปติดตามข่าวขอบสนามแต่ละสนามแต่ละที่แต่ละชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับเหมือนที่เราไปจังหวัดปทุมธานีนะครับที่สนามดูยูไนเต็ดคลองหลวงนะครับก็มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลดรีมทีมคัพนะครับมีอดีตนักเตะทีมชาติชุดดรีมทีมไปร่วมกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นกุ้งสุชินพันธ์ประภาสนะครับตะวันศรีปานดุสิตเฉลิมแสนนะครับบรรดาน้องๆเด็กๆสิบสองปีก็เตะกันตั้งแต่เช้านะครับก็สนุกสนานนะครับไปติดตามบรรยากาศในบทสัมภาษณ์ที่นำมาฝากแฟนๆกันครับ
ผมรู้สึกอยากขอบคุณนะทีมงานแล้วก็เจ้าของคุณวินิตทีมงานทุกๆคนนะครับคุณพ่อคุณแม่รวมถึง director นะครับเดนิสอามาโต้ที่ช่วยดูแลแล้วก็ฝึกซ้อมเด็กๆส่วนตัวรู้สึกว่าเด็กๆยังมีอะไรที่เราต้องดูแลขอบคุณมากครับ
ธีรพลโพธิราชซ้อมอยู่ที่เคหานครสามพัฒนาการซอยห้าสิบจันทร์ถึงอาทิตย์ทุกวันครับช่วงสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มครับเป้าหมายก็ ให้เยาวชนทุกคนในทีม ได้เล่นกีฬาครับก็สอนฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับทั้งในชุมชนและข้างนอกครับมารวมตัวกันเล่นครับส่วนมากก็ผู้ปกครองช่วยๆกันแล้วก็ จากผู้ใหญ่ใจดีบางบางส่วนครับ ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้ครับเพราะว่า เคหานครเราไม่ไม่มีเก็บค่าใช้จ่าย ในการสอนครับก็คือ มีสปอนเซอร์จากผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็จากผู้ปกครองหลายๆท่านที่เข้ามาช่วยเหลือผลงานวันนี้ก็แข่งสามนัดชนะทั้งสามนัดครับก็นัดแรกชนะวัดกู้เอ สามสอง นัดที่สองชนะ บี พี บ้านป่า ห้าศูนย์ นัดที่สามชนะจตุรงค์เจ้าวิหา สามศูนย์ เข้ารอบรอบแปดทีม
สวัสดีครับผมอนิรุทธ โซประสิทธิ์นะครับเป็นผู้ช่วยของอาจารย์สุเมธโค้ชปื๊ดก็ดูแลทีมวัดกู้จูเนียร์วันนี้เรามาทำการแข่งขันที่นี่นะครับก็ทำการฝึกซ้อมอยู่ที่สโมสร เอส จี เมืองทองมีการซ้อมกันอยู่ประจำ นะครับวันนี้เดินทางมาก็คิดว่าจะผ่านเข้ารอบแปดทีมได้นะครับทั้งสองทีมชุด A ชุด B ครับรอบแรกเมื่อเช้านี้เด็กพลาดท่าไปนิดนะครับยังไม่ตื่นแพ้ไปสองต่อสามนะครับแต่ก็กลับมาแล้วครับแมตช์สองชนะ เจ็ดศูนย์ เอส ซี จี ดูแลเด็กของเราเด็กพวกนี้อยู่หอของ เอส ซี จี หมดเลยครับ เอส ซี จี ดูแลเด็กของเราหมดเลยครับทั้งเรื่องอาหารการกินเรื่องการฝึกซ้อมนะครับ เอส ซี จี แล้วก็ถ้าใครเรียนประถมก็จะเข้าที่โรงเรียนวัดกู้ถ้าใครเรียนมัธยมก็เข้าที่โพนิมิตครับเป็นโครงการที่จะต่อยอดสู่สู่อา academy ของ เอส ซี จี เมืองทองแล้วก็ส่งต่อสู่ทีมใหญ่ชุดใหญ่ในอนาคตครับเด็กเหล่านี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับอาจารย์จะคัดด้วยตัวของอาจารย์เองแล้วก็ส่วนหนึ่งจะมาจากต่างจังหวัดจะมีทางใต้สตูลภูเก็ตทางเหนือก็มีชัยนาทมีชัยภูมิมาเลยมานะครับผู้ปกครองจะพามา test มาทดสอบอันนี้ผู้ปกครองต้องชอบด้วยครับก็พามาแล้วก็โค้ชปื๊ดนะครับขอเรียกว่าโค้ชปื๊ดก็ให้โอกาสเด็กทุกคนนะครับ คือฝีมือได้ไม่ได้ไม่รู้แต่มีใจมา โค้ชปื๊ดให้โอกาสก่อนนะครับ อันเนี้ยสำคัญที่สุดครับ
สวัสดีครับผมพลรุตเรืองทองครับผมเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนทีมศิษย์ครูแสงครับผมปัจจุบันนี้ก็ซ้อมอยู่ที่บึงทองหลางอะคาเดมี่ครับเป้าหมายของอะคาเดมี่ก็อยากให้เด็กๆพัฒนาไว้ต่อยอดในอนาคตครับผม ก็เป็นน่าพอใจครับผมแต่ละแต่ละเกม แพ้หนึ่งชนะสองครับผม ก็โอเคครับดีครับผมเป็นสิ่งที่ดีครับให้เด็กได้มีทางเลือกในการเล่นกีฬามากกว่าให้เด็กไปติดเกมครับผม
สวัสดีค่ะ เสียงซอเลิศรัตนชัยนะคะ วันนี้ก็พาน้องๆจากทีม เอส ที บี Academy นะคะ เข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ Academy ของเรานะคะ ก็เน้นเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้ก้าวไปถึงระดับประเทศ Academy ของเรานะคะ มีนักกีฬาอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด คนนะคะ สิบ ขวบถึง สิบสอง ขวบนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้วที่เรามาเริ่มทำ Academy นี้ก็ประสบความสำเร็จมาประมาณนึงค่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็รวมถึงวันนี้มีทั้งแดเนียล ไมคอน กาย โอม แล้วก็แซนนะคะ ก็เป็นทีมของเราในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง นะคะ ก็ในการแข่งขันครั้งนี้ในรอบแบ่งกลุ่มตอนแรกก็ชนะหมดเลย ก็ตอนนี้ก็รอลุ้นผลในนัดต่อไปสำหรับเยาวชนของ เอส ที บี Academy นะคะ เราเปิดคัดนะคะน้องๆ เพื่อให้โอกาสน้องๆ จากทั่วประเทศนะคะ เข้ามาร่วมคัดตัวกับเราเพื่อมาเป็นหนึ่งใน เอส ที บี Academy แล้วเราก็ส่งเสริมน้องๆ ทางด้านการแข่งขันฟุตบอลซ้อมฟุตบอล แล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องการศึกษานะคะ ที่เราให้ความสำคัญก็น้องๆทั้งของเราทั้งหมดนะคะ ก็มีทุนการศึกษาในด้านการศึกษาไม่ว่าจะเรียนอยู่ที่เซนต์โดมินิกนะคะ หรือว่าที่สาธิตมสวนะคะ ก็เราก็ support น้องๆเต็มที่ค่ะ
ผมศิลพงศ์สิริโพธินันท์นะครับประธานสโมสรดูยูไนเต็ดอะคาเดมี่นะซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ส่งเสริม ซึ่งทางเราเนี่ยครับทางสนามดูยูไนเต็ดนะครับอยู่ตรงอำเภอคลองหลวงนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับเราเนี่ยเน้นนะครับส่งเสริมกีฬาในเรื่องของฟุตบอลนะครับ เราจะนำ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ อดีตทีมชาติก็ดีนะครับ ก็คือมาร่วมนะครับ ร่วมรังสรรค์ให้เห็นว่านี่คืออยากให้เด็กๆนะครับมาดูว่านะครับนักฟุตบอลระดับทีมชาติ อดีตทีมชาติเขาเล่นกันยังไงนะครับ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ เยาวชนในเขตนี้ เราเป็นแค่ผู้ผลักดันผู้ให้การสนับสนุน มีสนามให้เด็กๆ และเยาวชนได้มาลองฝีมือกัน ซึ่งการฝึกซ้อมก็ดีนะครับอะคาเดมี่ต่างๆก็ดีนะครับ เมื่อฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็อยากจะมาเขาเรียกว่าท่องโลกกว้างแห่งกีฬานะครับ ตรงนี้สนามดูยูไนเต็ดอะคาเดมี่จะมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆ เพื่อจะสนับสนุนเด็กๆ และเยาวชนของเรา เพื่อให้มีโอกาสมีทางเลือกนะครับ ให้เด็กเขาไปสู่ฝันได้ ฟุตบอลสร้างอาชีพได้ ฟุตบอลสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ปลายปีนี้นะครับจะมีโครงการใหญ่นะครับ จัดกิจกรรมหมายถึงว่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ ของเยาวชนน่าจะจัด เชิญทั้งภาคกลางนะครับ เพราะเราเคยทำมาแล้วนะครับ สนามที่นี่นะครับเคยจัดนะครับเป็นลีกลีกเยาวชนลีกคือใช้แล้วยาวมากนะครับ ตรงนี้ให้เด็กได้แสดงฝีมือกันเต็มที่นะครับ ปลายปีนี้แน่นอนครับรายการใหญ่ครับผม
นั่นแหละครับเป็นเยาวชนอายุ สิบสอง ปี นะครับทีมแชมป์ก็ได้รับถ้วยและเงินรางวัลไปนะครับก็ขอบคุณสนามฟุตบอลดูยูไนเต็ดคลองหลวงปทุมธานีนะครับแล้วก็กลุ่มอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดดรีมทีมนะครับที่จัดการแข่งขันก็แว่วๆนะครับทางด้านคณะจัดการแข่งขันโดยสุชินพันประภานะครับอาจจะขยายการแข่งขันไปทั่วประเทศไทยก็ติดตามกิจกรรมดีๆนะครับจากนักเตะชุด